เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะขยี้ขยำให้ดูนะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีเขียว แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ดินปั้นฉลากสีชมพูนะคะ สูตรสีชมพู Love Handmade นะคะ ล็อตสีเขียวนี้นะคะ คือดินที่ผสมสีเขียวแล้วเรียบร้อยนี้นะคะ นานทีค่ะเราจะมีนะคะ ก็เอาง่ายๆว่าหนึ่งปีเราจะผลิตสองรอบนะคะ คุณภาพเราปรับให้ใกล้เคียงกับ ฉลากสีทองนะคะ นี่นะคะ เป็นอย่างไรมาดูกัน เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะขยี้ขยำให้ดูนะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สีเขียว แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย